ต้นสังกัดคอนเฟิร์มนักแสดงสาววัย 34 ปีกำลังออกเดทกับนักธุรกิจ ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน โกอูริ อดีตสมาชิกนักแสดงสาวเรนโบว์กำลังออกเดทกับนักธุรกิจนอกวงการที่อายุมากกว่าเธอ 5 ปี ตัวแทนของ Image 9 Coms ต้นสังกัดของโกอูริ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นความจริงที่โกอูริกำลังคบหากับคนนอกวงการที่อายุมากกว่าเธอ 5 ปี ทั้งคู่คบกันมาประมาณ 1 ปีแล้ว หลังจากที่รู้จักกันผ่านคนรู้จักคนวงในกล่าว ในขณะเดียวกัน โกอูริเดบิวต์ในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเรนโบว์ในปี 2009 จากนั้นเธอก็ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนอาชีพการแสดงผ่านละคร เช่น Flower of Queen My Only One Love On เป็นต้น ก่อนหน้านี้จีซุกสมาชิกเรนโบว์ที่แต่งงานกับโปรแกรมเมอร์นักธุรกิจลีโดฮีในปี 2020 ได้ตั้งชื่อว่าอูริว่าเป็นสมาชิกที่มีแนวโน้มว่าจะแต่งงานในวงต่อไปมากที่สุดในทีม